ขอบคุณครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะได้ความรับฟังความรู้สึกของท่านนาคคุณนาคกันนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างในในตอนนี้นะครับ เชิญคุณนาคเลยครับ นาคครับสื่อนะครับ คุณนุสราครับ ครับพรุ่งนี้ก็จะอุปสมบท พี่พี่น้องของเราเนี่ยก็อยู่ดูแลครอบครัวกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของน้องนนท์หรือว่าพี่น้องประชาชน ครับผม ก็เป็นการคล้องพวงมาลัยให้กับพ่อนาคนะครับ น้องน้องนนท์นาคสักกรินจันทิมครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้พี่พี่นกช่วยกล่าวอะไรสักเล็กน้อยให้กับพ่อนาคและครอบครัวนิดนึงครับ
สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติที่พี่ใหญ่แล้วก็พี่นุชให้ความเคารพนับถือนะครับสวัสดีท่านกำนันแรมนะครับกำนันตำบลบางรักพัฒนา ร่วมงานกันในวันนี้ ก็ ยินดีกับพี่ใหญ่พี่นุชนะครับที่ลูกชาย ได้บวช ซึ่งลูกชายผมเองก็รุ่นเดียวกับน้องนนท์แต่ก็ยังไม่ได้บวชนะครับเพราะว่ายังติดเรียนหนังสือ อยากจะฝากน้องนนท์สักอย่างหนึ่งว่า เราบวชเนี่ยก็ขอให้ตั้งใจศึกษาพระธรรมนะครับบุญที่จะได้เนี่ยก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับซึ่งจะได้รับผลบุญจากเราไปด้วย ตั้งใจเราเรียนหรือว่าปฏิบัติธรรมให้ สมกับที่พ่อแม่ตั้งใจที่จะมีการบวชให้ในวันพรุ่งนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย สมัยที่ นนกได้บวชนะครับหลังจากศึกแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับรุ่นใหญ่ๆสัก ห้าสิบหกสิบ ปีไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่า หลังจากทิศได้ศึกใหม่ ก็จะไปกราบไหว้กับผู้ที่เคยใส่บาตรให้เรานะครับผมอยากจะฝากวัฒนธรรมตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งว่า ท่านที่บวชไปแล้วเนี่ยอย่าลืมตรงนี้เป็นวัฒนธรรมเก่า นะครับ ก็ฝากน้องนนท์ด้วยถ้าเป็นไปได้ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีของ พระพุทธศาสนาของเรานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับอาใหญ่และกับพี่นุชด้วยนะครับแค่นี้ครับ
ที่ทางครอบครัวเนี่ยอยู่ดูแลกันมาตลอดเช่นกันครับพี่ใหญ่ใจดีของเรากำนันแรมนะครับกำนันพิทักษ์อยู่สุขขอเชิญคล้องพวงมาลัยให้กับนาคด้วยครับ ครับผมเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ผมกับพี่ใหญ่นะครับ แล้วก็พี่นุชนะ อ่าอยู่ในสายงานของ อาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูด้วยกันนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะนาคด้วยนะครับ ขยันมาก วันนี้นะครับเข้ามาตกใจนึกว่างานประจำปี นะครับ ก็ เป็นเครื่องพิสูจน์ได้นะครับว่า พี่ใหญ่และพี่นุชนะครับ ได้ทำประโยชน์และเป็นที่รัก ของแขกผู้มีเกียรติเรานะครับ มาล้นหลามนะครับ อ่าก็ขอฝากพระนาคนะ อ่าเข้าอุปสมบท ศึกษาพระธรรม ขอให้ตั้งใจ อ่าเพื่อให้นำสิ่งที่ได้เล่าเรียนได้ศึกษา ในพระธรรมนะครับ นำออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวพระนาค เกิดประโยชน์ครอบครัวของพระนาค แล้วก็เกิดประโยชน์กับสังคมนะครับท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของ พี่ใหญ่พี่นุชนะครับ มีลูกชายได้เกาะชายพระเหลือง ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราชาวพุทธตั้งใจและก็เจตนาตั้งเจตนาไว้อย่างนั้น ขอให้ครอบครัวพี่ใหญ่ พี่นุชมีความสุขตลอดไปขอบคุณมากครับ
เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าพี่แรมของเราได้ก็ช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นงานกำนันและก็งานอาสาสมัครในตอนนี้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมกตัญญูก็จะช่วยกันอยู่ อีกหนึ่งคนนะครับที่เคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในการดูแลทุกสุขของราษฎรนะฮะขอเชิญพันตำรวจโทเวชกรชวริตนะครับสารวัตรปราบปรามป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรหนองม่วงนะครับจังหวัดลพบุรีขณะนี้ท่านรักษาปฏิบัติการพิเศษสันติราษฎร์ห้าสิบหกนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับ ครับยังไงก็ขอให้ท่านหัวหน้าได้ช่วยอวยพรให้กับพ่อหน้านิดนึง
ครับก็มีความยินดีครับ ผมพันตำรวจโทเวชกรชวลิตสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองม่วงมีความยินดีและปลาบปลื้มกับพี่เกรียงศักดิ์พี่ใหญ่นะครับและคุณแม่อนุสรานะครับว่า ชีวิตคนเราหนึ่งคน รอมา ยี่สิบ ปี กว่าจะได้ ลูกชายที่มาบวชให้ นะครับก็มีความปลาบปลื้มประทับใจ แล้วก็มีความสุขมากนะครับว่า ลูกชาย ซึ่งมีจิตอาสาทั้งพ่อด้วยพ่อก็มาอยู่ในมูลนิธิของผมนะครับที่ผมดูแลอยู่ ลูกก็ ของร่วมกตัญญูนะครับของร่วมกตัญญูแต่พ่อและแม่อยู่ที่มูลนิธิสันติราษฎร์นะครับที่ผมเป็นรองประธานอยู่เพราะฉะนั้น ถือได้ว่าครอบครัวเนี้ย เป็นครอบครัวจิตอาสานะครับเป็นครอบครัวจิตอาสาซึ่งซึ่งหลายๆครั้งเราก็ร่วมแรงร่วมใจครั้งล่าสุดก็คือไปที่ชุมพรไปไปร่วมบริจาคด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า น้องนนท์น้องนนท์นะครับน้องนนท์ง่ายๆนะนะเดี๋ยวพี่ชายบอกน้องนนท์ง่ายๆว่า ควรจะปลาบปลื้มยินดีกับพี่ใหญ่ด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับอย่างที่ท่านพันตำรวจโทเวชกรได้กล่าวไว้นะครับว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวจิตอาสาและที่กำนันแรมได้กล่าวไว้ว่าเข้ามาเนี่ยตกใจเหมือนคล้ายๆว่ามีงานประจำปีวันนี้อยากให้นาคนนท์หรือน้องนนท์เนี่ยได้กล่าวขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ก็ ขอบคุณ พี่ป้าน้าอา พี่ๆน้องๆแขกผู้มีเกียรติเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็รู้สึกตื้นตันใจมากครับที่มาร่วม
ครับอีก คนบุคคลที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือคุณแม่อนุสราวันนี้ รอคอยมา ยี่สิบ ปีแล้วลูกชายจะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสในวันพรุ่งนี้ ขอเชิญคุณแม่คล้องพวงมาลัยให้กับนาคนนท์นิดนึงครับ น้ำตาคุณแม่จะไหลแล้วครับตอนนี้ ความรู้สึกที่แก้วตาดวงใจจะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตื้นตันใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ ตื้นตันใจอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าน้องนนท์เนี่ยเป็นที่รักของคุณพ่อพ่อใหญ่หรือคุณเกรียงเกรียงศักดิ์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยจะคอยดูแลน้องนนท์อยู่เสมอมาในวันพรุ่งนี้จะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักแล้ว ขอเชิญคุณพ่อใหญ่ได้คล้องพวงมาลัยให้กับลูกชายสุดที่รักครับ ความรู้สึกในตอนนี้ คุณพ่อใหญ่ของ